สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Gossip รายการกีฬาที่จะนำเรื่องราวมากมายมาบอกเล่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนไปแล้วจากความทรงจำ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะชวนคุณผู้ชมไปรู้จักไปจับจ้องกับการแข่งขันสนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์โลก หรือว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าศึกปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการรวมเอานักสอยคิวแถวหน้าของโลกมาไว้ที่ประเทศไทยมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ที่มีการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลกที่จัดขึ้นเลยครับ โดยมีนักสอยคิวไทยร่วมแข่งขันถึง แปด คน ชิงเงินรางวัลกันสูงลิบถึง สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ แน่นอนนะครับ นอกจากว่าจะมีนักกีฬาระดับโลกมารวมตัวกันมากมายแล้ว การที่ประเทศไทยโดยจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะครับ ได้จัดการแข่งขันในระดับโลกหลังจากที่ต้องหยุดเว้นว่างไปนะครับ จากเรื่องของโควิดเนี่ย เชื่อแน่เลยครับว่าการแข่งขันรายการนี้จะช่วยในเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแล้วก็ของประเทศนะครับ เพราะว่าในรายการนี้มีการถ่ายทอดสดไปกว่า สองร้อย ประเทศครับ การแข่งขันก็จะเริ่มต้นในวันที่ หก ไปจบวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนะครับ โดยสังเวียนที่จะใช้แข่งขันก็คือธรรมศาสตร์ Convention Center มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ แน่นอนครับว่าภาพจำเก่าๆของสนุกเกอร์จะเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่แข่งขันกันในโรงแรม มีผู้ชมเต็มที่ สองถึงสามร้อย คน คราวนี้อลังการคนดูหลักพันครับ บรรยากาศเร้าใจกว่าที่เคยครับ ว่าแต่ทำไมประเทศไทยถึงได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับของหกแดงชิงแชมป์โลกล่ะครับ แน่นอนครับในระดับการแข่งขันสนุกเกอร์ที่เราคุ้นเคยก็จะเห็นกันเนี่ยมีเพียงแค่ สิบห้า แดงเท่านั้นนะครับ เล่นกันในระดับสากล แต่ทว่าในชีวิตจริงของคนไทยแล้ว ภาพคุ้นตาก็คือ หก แดงนะครับ ไม่ว่าจะแข่งขันกันในสปอร์ตคลับ หรือว่าโต๊ะตลาดตามตรอกซอกซอย หายากครับที่จะแข่งขันกันแบบ สิบห้า แดงจริงๆ เต็มที่ก็ สิบ แดง หก แดง หรือว่าจะย้อนไปในอดีตรุ่นคุณปู่คุณพ่อ ห้า แดงก็เคยมีมาแล้วนะครับเพราะว่าคนไทยเราชอบตัดสินกันไว ทันใจ แม่นมากก็เฟรมหนึ่งสิบนาทีได้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยแม่นเนี่ย เต็มที่ สามสิบ นาทีไม่น่าจะเกิน ถือว่าเป็นของคุ้นเคยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็แตกต่างจากต้นตำรับอังกฤษครับ เรื่องของตัวนักกีฬาเองที่มุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพ เน้นเพื่อไปแข่งขันในระดับสากล เรื่องติดปลายนวมไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ดังนั้นนะครับนักกีฬาต่างชาติจึงเน้นหนักไปที่การฝึกซ้อมเหมือนจริง เอะอะอะไรก็เปิดโต๊ะ สิบห้า แดงเป็นกิจวัตรนะครับ ถือว่าเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้ครับของสนุกเกอร์บ้านเราแล้วก็บ้านเขาในระดับสากลนะครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ สนุกเกอร์ หก แดงก็เริ่มได้รับการผลักดันนะครับ แล้วก็ไปชิมลางในการแข่งขันระดับอาเซียน เริ่มต้นจากกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่โคราชเกมนะครับ มีการบรรจุกีฬาสนุกเกอร์ หก แดงเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนั้นด้วย จากการผลักดันของคุณสินธุ ภูลสิริวงศ์นายกสมาคมสนุกเกอร์แห่งประเทศไทยในขณะนั้นนะครับ การแข่งขันจึงไม่ได้จำกัดขอบเขตอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไปครับหากแต่แพร่กระจายออกไปแล้วทั่วโลกนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่สนุกเร้าใจของตัวเกม ซึ่งแตกต่างจากสนุกเกอร์ สิบห้า แดงโดยทั่วไปแบบไม่ต้องสงสัยนะครับ เมื่อนับหนึ่งแล้วครับ หก แดงค่อยๆไต่เต้าสู่มหกรรมกีฬาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งในระดับ Asian Indoor Games ครั้งที่ สาม ที่เวียดนามนะครับ East Asian Games ที่ฮ่องกง แล้วก็ไปใหญ่ที่สุดคือ Asian Games ครั้งที่ สิบหก ณ ประเทศจีนปี สองพันสิบ ครับเมื่อทุกอย่างสุกงอมนะครับ รายการชิงชัย หก แดงระดับนานาชาติก็เกิดขึ้นครับ ชิมลางกันที่ สองพันแปด นะครับ Six Red International มีการเชิญมือระดับโลกมาร่วมแข่งขันนะครับ ก็มีตัวแทนจากทั้งยุโรป มีโซนโอเชียเนีย แอฟริกา โดยแชมป์คนแรกคือริกกี้วอลเดนจากอังกฤษนะครับ ตามมาด้วยปี สองพันเก้า ยกระดับเป็น Six Red World Grand Prix นะครับ แชมป์ตกเป็นของเสือเฒ่าจิมมี่ไวท์ครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบ เนี่ยแหละครับถือว่าเป็นการปักหมุดหมายของสนุกเกอร์ หก แดงสู่เวทีสนุกเกอร์โลกอย่างแข็งแรงครับ ในชื่อของ Six Red World Championship นักสนุกเกอร์มือดีมากมายเดินทางมาวัดฝีมือกันนะครับ โดยแชมป์ในครั้งนั้นก็คือมาร์คเซลบี้ ซึ่งตามมาเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์โลกด้วยนะครับ สำหรับทำเนียบแชมป์ที่มีการแข่งขันกันมาในฐานะ สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์โลกมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับขาใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรายการนี้ก็คือสตีเฟนแม็กควายนะครับ แล้วก็มาร์คเดวิสได้ไปคนละสองสมัย โดยเดวิสเป็นคนแรกและคนเดียวที่สามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับ ก็ปี สองพันสิบสอง แล้วก็ปี สองพันสิบสาม ครับ โดยทั้งนี้นะครับมีนักกีฬาเอเชียสองรายที่ทะลุไปได้ถึงแชมป์นั่นก็คือตินจินฮุยจากประเทศจีนนะครับ ก็ทำเอาไว้ได้ในปี สองพันสิบหก รวมด้วยหนึ่งเดียวจากประเทศไทยนะครับ ที่ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของรายการนี้นั่นก็คือ เอฟ วัน เทพชยาอุ่นหนูครับพ่วงตำแหน่งรองแชมป์มาได้ด้วยในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วครับ จากรายชื่อแชมป์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ว่าแชมป์ในรายการนี้จะมีลักษณะเด่นก็คือมือแม่นจะได้เปรียบมากกว่านักกีฬาสนุกเกอร์ที่ประสบความสำเร็จใน สิบห้า แดงนะครับ ทั้งมาร์คเดวิส สตีเฟนแม็กควาย หรือแม้แต่เทพชยาเอง เราจะไม่ค่อยเห็นพวกเขาทั้งสามคนก้าวไปได้แชมป์ สิบห้า แดงรายการใหญ่มากนัก ซึ่งก็ตรงกับปรัชญาของเกมที่ว่าการแข่งขันสนุกเกอร์ สิบห้า แดงเป็นเกมยาวนะครับ ต้องอาศัยทุกอย่างในเกมสนุกเกอร์เข้าประหัตประหารกัน ทั้งความแม่นยำ จิตใจที่เข้มแข็ง แท็กติกและการวางกลยุทธ์ สำคัญที่สุดคือเกม control ลูกขาวที่แม่นยำ น้ำหนักต้องเนียบ ทั้งนี้ก็เพื่อการวางแผนต่อเบรก ยิ่งจังหวะระเบิดแดงที่เรียกร้องทั้งทิศทางและน้ำหนักที่ลงตัวสุดๆ ท่ามกลางลูกแดงที่เกะกะไปทั่วโต๊ะ เหล่ามือพระกาฬบนโลกสักหลาดจึงยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า หากคุณสามารถควบคุมลูกขาวได้ ก็น่าจะควบคุมเกมได้ เรียกว่าน้ำหนักขาวสำคัญไม่ต่างจากความแม่นที่มีเลยนะครับ นั่นคือเกมใหญ่ครับ อาจจะพลาดได้บ้าง สองถึงสาม ครั้ง แต่มันไม่ใช่กับเกม หก แดงแน่ๆครับ เพราะ หก แดงเป็นเกมที่เล่นง่าย เป็นเกมเร็ว ลูกแดงมันน้อยครับ การเล่นในแต่ละเฟรมถ้าจับแดงได้ ไม้เดียวก็อาจจะหมดโต๊ะได้ใช้เวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้บ่อย คะแนนสูงสุดในโต๊ะเนี่ยจะมีเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มืออาชีพทุกคนสามารถทำได้ในการแข่งขันนะครับ เรียกได้ว่า ห้า ชุดก็เกมแล้วล่ะครับ พลาดทีเดียวจบได้เลยครับ ทั้งนี้เราคงสรุปได้เลยนะครับว่าจุดสนุกของเกมนี้ก็คือใครพลาดคนนั้นแพ้ครับ สำหรับการแข่งขันปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ ไฮไลท์มีมากเหลือเกินนะครับ นอกจากรูปแบบการแข่งขันที่เร้าใจและดึงดูดผู้เล่นมากกว่าเดิม เหล่าแฟนสนุกเกอร์ชาวไทยจะได้เชียร์นักกีฬาของเราถึง แปด คน อันประกอบไปด้วย หมูปากน้ำนะครับ นพพลแสงคำ เทพชัยยาอุ่นหนู แจ็คสระบุรี หรือว่าเดชวัฒน์พุ่มแจ้งนะครับ มิงสระบุรีครับ ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย นุกสงขลา กฤษณัทเลิศสัตยาธรนะครับ นุกคอนหวัน ปรมินทร์ด่านจิรกุล ซันนี่สายล่อฟ้า อัคนิตส่งเสริมสวัสดิ์ และตำนานเดินดิน นักสนุกเกอร์ที่ดีที่สุด เท่าที่ประเทศไทยเคยมี ต๋องสิทธิ์ชอย วัฒนาผู้โอบอ้อม จะนำทีมลงวัดพลังกับเหล่ามือแม่นแถวหน้าของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนแม็กไกวร์ครับ จัดทรัมป์ มาร์คเซลบี้ จอห์นฮิกกินส์ มาร์ควิลเลียมส์ ชอนเมอร์ฟี่ แบร์รี่ฮอว์กินส์นะครับ และไฮไลท์ที่ทำให้ศึกหกแดงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ เร้าใจกว่าครั้งไหนในประวัติศาสตร์ ไม่มีอะไรเกินการกลับมาเยือนประเทศไทยในการแข่งขันระดับอินเตอร์ของอัจฉริยะโลกสอยคิว ลอนนี่โอซิลแวนอีกแล้วครับ เขาคือนักสนุกเกอร์ที่ทั่วทั้งโลกยอมรับว่านี่คือ greatest of all time แม้อายุจะเข้าไป สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกล้าปรามาส The Rocket ดีกรีแชมป์โลก เจ็ด สมัยและมือหนึ่งของโลกคนนี้อย่างเด็ดขาดครับ ความน่าสนใจในการปรากฏตัวของลอนนี่เองเนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับ บวกเข้ากับความคิดถึงของคนไทยนะครับที่ห่างหายจากการได้ชมรอนนี่ตัวเป็นๆมายาวนานเหลือเกินนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าจะเปิดย้อนประวัติศาสตร์กันไปแล้ว ครั้งล่าสุดที่ลอนนี่มาแข่งขันในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ต้องย้อนไปที่ Thailand Master ปี สองพันสอง นะครับ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนั่นเองครับ ครั้งนั้นรอนนี่เนี่ยลงแข่งขันนะครับไปจนถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะแพ้ให้กับมาร์ควิลเลียมส์นะครับ สองต่อห้า เฟรม นั่นถือว่าเป็นครั้งล่าสุดนะครับที่คนไทยได้เห็นเขาตัวเป็นๆครับ ความน่าสนใจก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อผลการแบ่งกลุ่มออกมาเนี่ยรอนนี่ครับไปอยู่กลุ่มเดียวกับคุณต๋องสิทธิ์ชอย โอ้โหแน่นอนนะครับว่ายังไงแฟนๆก็อยากชมนะครับ กระแสก็แรงเอาเรื่องทีเดียวนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เรากำลังอัด อี พี นี้อยู่เนี่ยข่าวมาบอกว่าทุกรอบที่รอนนี่ลงแข่งขันเนี่ยตั๋วจองกันเต็มยาวเหยียดเลยนะครับ เรียกได้ว่าบิ๊กอีเวนต์ในเมืองไทยอย่างปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ น่าจะสมการรอคอยของแฟนสนุกเกอร์ชาวไทยนะครับ ที่ห่างหายจากการได้ชมนักกีฬาแถวหน้าของโลกมาอย่างยาวนานร่วม สาม ปี ก็นับตั้งแต่ที่โควิดมาเยือนแล้วครับ ก็ยังไงแล้วไปชมกันให้สาใจเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Sport Gossip ใน อี พี นี้นะครับ